ถ้าฉันตายนะมุก
แก
โจรมีสองคนเหรอ
ทั้งเบียร์แกไม่สืบถ้าแกแกไม่สืบเต้ยก็พี่ก็จะได้รู้ไว้เลยว่าฝั่งไหน
พูดเยอะ
เป็นฝั่งไหน
หลับตาครับหลับตาครับ
แล้ว
โอเคป่ะ
พี่ต้นพูดเยอะ
พูดเยอะ
น่ะ
หลับตาครับคุณหมอครับคุณหมอลืมตาครับเชื่อใครครับ
หมอช่วยเถอะไม่บีมก็เต้ยอ่ะช่วยเถอะ
หมอช่วยพี่
คนหนึ่งอ่ะ
จะช่วย
ช่วยบีม
หมอหมอจะช่วยตัวเองก็ได้
เรามีความรู้สึกว่าบีมกับเต้ยต้องตายอ่ะ
เออช่วย
ไม่บีมก็เต้ยอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าหมอช่วยช่วย
หมออย่าเลวหมอ
ก็ได้ถ้าถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็จะได้รู้ว่าไม่ใช่
ช่วยบีมกับเต้ยขอร้องพูดมาก
ทุกคนหลับตาอยู่
ใครที่มันยกมือค่ะ
นักสืบ
ตานี้มั่นใจ
สืบพี่ก็ได้เร็ว
สงสัยใครถามผม
ทางเบียร์สืบดีๆนะเว้ย
เร็วๆเนี่ย
ทุกคนลืมตาครับ ตานี้หมอโดนยิงแต่ว่าช่วยตัวเองครับไม่มีใคร
เอ๊
ใครเป็นหมอ
ใครเป็นหมอ
เออบอกไม่ได้ใช่ไหม
เป็นหมอ
ใช่หรือเปล่า
โอ้ไม่เอานักสืบ
นักสืบเมื่อกี้สืบใคร
ใครอ่ะ
สืบมุก
มุกเป็นไหม
มุกชัวร์
แน่
ว่าแล้ว
ยิงมุกเป็นชัวร์
เอามุกออกไปก่อน
พี่รู้นะพี่รู้เลยว่าใครเป็นเมื่อกี้มันยกกันอยู่สามคนเนี่ย
อ่ะใครว่ามุกยกมือขึ้น
มุก
ไม่ใช่
เกิน
ถ้าต้นไม่ได้เป็นนะพี่ต้น
เกินครึ่ง
มุกเป็นโจรโอเค
เดี๋ยวใครเป็นหมอ ไอแนนเป็นหมอ
เหลือสองคนโจรเหลือสองคน
พี่แนนเป็น
เชื่อเลยอ่ะไม่รู้เลย
ออก
พี่เต้ย
จะบอกว่า
ทุกคนเชื่อนักสืบพี่บีม
จะบอกว่าเมื่อกี้มีการทรยศกันในหมู่โจร
ใช่ไง
ไม่ใช่
มันต้อง
ทุกคนหลับตา
เหลือหลับตา
ตายแล้ว
ตอนนี้แกตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
แล้วพูดได้ช่วยพูดด้วยไม่ไหวเสียง
ช่วยมัน
นักสืบสืบพี่
อ่ะลองดู
ทุกคนหลับตาครับ
หลับตาเลย
อ่ะ
โจรสองคนที่เหลือลืมตาครับ
ได้กินอะไรแล้วล่ะ
มันไม่กล้าฆ่าพี่หรอกห้ามช่วยพี่นะหมอ เพราะว่ามันต้องเอาพี่ไว้เป็น killer เอาจริงๆ มันไม่กล้าฆ่าพี่แน่นอนตอนเนี้ย
ฉันว่าพี่
เอาโจรหลับตาครับหมดเวลา
ต้นเนี่ยแปลก
เออพี่ต้นหลับตา
นักสืบลืมตา สืบใครครับ คุณคิดว่าใครเหลือสองคน
สืบฉันเลยฉันไม่ได้เป็น
นักสืบ
ไม่ต้องสืบบีมกับเต้ยเชื่อดิ
สืบ
สืบเลยสืบ
สืบเลย
เอาเลยสืบเลย
เลยอ่ะ
เอาบีมกับเต้ยใครสักคนเอาไปก่อน
สืบแล้วจะเสียเวลา
เอาพี่บีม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 
หมอลืมตาครับหมอ
คนน่าสงสัย
หมอไม่ต้องช่วยพี่นะ
สืบแล้วเสียเวลา
ช่วยนักสืบ
ช่วยบีมหมออย่าช่วยโจรนะหมออย่าช่วยบีมฮะ
หมอต้องช่วย
หมอช่วย
ตัวเอง
ช่วยเต้ย
หมอช่วยคนอื่น
หมอ
ช่วยคนอื่น
โอเค
หมอช่วยอะไร
หมอช่วยโจรนะเมื่อกี้
ตอนนี้หมอช่วยตัวเองแต่ว่า
แต่ว่าใครตาย
พี่ต้นตายครับ
อ้าว
เอาละ
เชื่อไหมล่ะ
ต้นแล้วไงมาละละเขารู้แล้วว่าใคร
ใครอ่ะ
มันพูดตลอดเวลา
เออใช่ใช่สงสัยแต่แรกแล้ว
เดี๋ยว
นักสืบสืบ
ใครล่ะ
แล้วจะเสียใจ
ใช่เอาเลยผมผม
ยกมา
ที่ทุกคนหลับตา
ใครเอาเทนยกมือ
ใครว่าน้องเทน